มีวิธีในการที่จะดูแลตัวเองเพิ่มเติมนอกจากนี้ไหมครับ เรื่องของอาหาร เรื่องของการออกกำลังกาย ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ?
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคไทรอยด์นะครับ ถ้าเกิดรักษาจนไทรอยด์สงบ หรือว่าคงที่แล้วเนี่ยครับสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่างเลยเนาะ
อือฮึ ครับ <chuckles>
ออกกำลังกายได้ ทานอาหารทุกอย่างได้นะครับถ้าใครก็ตามที่เป็นโรคไทรอยด์อยู่เนี่ย
ครับ
มีพฤติกรรมบางอย่าง
หือ
อาจจะทำให้โรคไทรอยด์เนี่ยมันกำเริบหรือว่ามันรักษายากขึ้นเช่น
อ๋อ
พักผ่อนน้อย
อา
นอนน้อยเนาะ
ครับ
เครียดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สูบบุหรี่ สูบบุหรี่นี่สำคัญมากเลยเป็นตัวกระตุ้นต่อมไทรอยด์เป็นพิษได้ดีเลยมีความเชื่อบางอย่างที่เกี่ยวกับอาหาร
อือฮึ ครับ ครับ อืม
เช่น
ยังไงครับ?
กินอาหารทะเลกระตุ้นให้เป็นไทรอยด์มากขึ้นหรือเปล่านะครับ
อ้าว <chuckles>
อ่าคือปกติต่อมไทรอยด์เนี่ยเขาหลั่งฮอร์โมนไทรอยด์ออกมาเขาต้องใช้ไอโอดีน
อือฮึ
เป็นสารตั้งต้น
ครับ
แล้วด้านในอาหารทะเลเนี่ยก็มีไอโอดีนเยอะ
อาครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตามที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ เราก็จะแนะนำให้เลี่ยงอาหารทะเลในช่วงแรกๆที่ยังไม่รักษา เพราะว่าเหมือนไทรอยด์กำลังสร้างเยอะ
อือฮึ อืม
แล้วเราก็ใส่สารตั้งต้นมันไปเยอะ เออ มันก็อาจจะสร้างมาเยอะขึ้นได้
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ารักษาดีๆแล้วนะครับ จริงๆสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยสามารถกินอาหารทะเลได้
ครับ
ในช่วงแรกๆที่โรคไทรอยด์ยังคุมไม่ได้เช่นไทรอยด์เป็นพิษยังเป็นพิษอยู่
อืม อืม
เราอาจจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หนักๆเพราะว่าไทรอยด์มันเป็นฮอร์โมนกระตุ้น
อืม ครับ
ใจสั่นง่าย ถ้าไปออกกำลังกายเยอะๆหนักๆ
อือฮึ
ใจมันยิ่งสั่นเข้าไปใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณตรวจติดตามกับคุณหมอ
อืม อือฮึ
ฮอร์โมนไทรอยด์กลับมาสู่ในภาวะปกติแล้วจริงๆทำได้ทุกอย่างเลย
อืม
เหมือนกันตัวไฮโปไทรอยด์หรือไทรอยด์ต่ำก็เหมือนกันครับ แรกๆก็อาจจะไม่มีแรงไปทำกิจวัตรประจำวันเพราะเราเหนื่อยเราแบบเฉื่อยแฉะนะไม่มีฮอร์โมนไทรอยด์
อือฮึ อือฮึ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรับฮอร์โมนไทรอยด์ได้คงที่แล้วเนี่ยครับ ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย
เรื่องของอาหารการกินหลาย ๆ คนผมเคยได้ยินมาว่า
อืม
เฮ้ย ถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องของไทรอยด์นะ ให้ระวังผักบางอย่างเช่น
อากะหล่ำปลีใช่ไหมอ่า
กะหล่ำปลี กะหล่ำดอก อะไรอย่างเงี้ยครับต้อง
ครับ
ต้องระวังขนาดไหนไหมครับเนี่ย?
อาจารย์เต้ใช่ไหมว่าผมเนี่ยต้องตอบคำถามกะหล่ำปลีทุกวันเลย
<laughs>
<laughs> เวลาเจอคนไข้ไทรอยด์นะครับ
ครับ
คือกะหล่ำปลีเนี่ยมันมีสารสารหนึ่งที่ยับยั้งการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ
ครับ
เราเรียกว่ากอยโตเจน เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะกังวลมากเลยว่ากินกะหล่ำปลีไปเนี่ยจะกลายเป็นไทรอยด์ต่ำพอไทรอยด์ต่ำปุ๊บเป็นคอพอกขึ้นมาได้เนาะจริงๆไม่ใช่แค่กะหล่ำปลีนะครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มันมีผักอย่างอื่นด้วยในในเครือเดียวกัน เช่นผักคะน้า ผักบรอกโคลี พวกนี้เป็นเครือเดียวกันหมดเลย
อะฮะ ครับ
ข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดผ่านความร้อนกอยโตเจนหาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปผัดผัดเลยนะครับ
อ๋อ
สารพวกนี้หายเลย ไม่ต้องกังวลอะไร
ครับ
ข้อสอง ถ้าคุณจะกินกะหล่ำปลีจนเป็นโรคไทรอยด์เนี่ย คนไข้จะต้องกินเป็นกระบุงกระบุง <laughs> แล้วก็กินติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายๆวันเป็นสัปดาห์ เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเรากินผักกะหล่ำปลีดิบเนี่ย
อ๋อครับ
แกล้มกับส้มตำเนี่ย เรากินแค่ สองสาม ใบใช่ไหม ไม่ต้องกังวลอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมตอบตรงนี้เลยว่าไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับใช่
ไม่ต้องกังวล
พบกับ Wellbeing สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Joox ดำเนินรายการโดยอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง